สวัสดีครับ พบกับเราชมไทยแลนด์นะครับ รายการชมไทยแลนด์สัปดาห์นี้ ขอเชิญท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวแห่งการเดินป่า สู่เขาสมอปูน จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็เสนอต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 2 ด้วยกันครับ เขาสมอปูนเนี่ยตั้งอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยเขาใหญ่ที่ 11 คลองเพกา ตั้งอยู่ที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราชมไทยได้พาท่านผู้ชมทุกท่านเริ่มต้นเดินทางจากหน่วยขอยอ 11 คลองเพกานะครับ เราเดินผ่านทั้งป่าไผ่ลำน้ำ ลำห้วย ทุ่งหญ้า ทุ่งดอกไม้ หลายจุดด้วยกันครับ จนเรามาถึงจุดตั้งแคมป์กันนะครับ ที่น้ำตกลานหินดาดซึ่งเป็นจุดพักแรมในคืนแรกของพวกเราชาวชมไทยครับ บรรยากาศที่น้ำตกลานหินดาดนะครับ เราก็จะเห็นความสวยงามของน้ำตกที่แปลกตานะครับ ซึ่งแต่ละส่วนของน้ำตกเนี่ยก็จะมีความแปลกตาสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ นอกจากที่เราได้ชื่นชมความงามของธรรมชาติที่สวยงามของน้ำตกแห่งนี้แล้ว เรายังมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ลูกหาบที่เป็นชาวบ้านทำให้เรารู้ว่าเดิมทีที่น้ำตกลานหินดาดแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านและมีชุมชนอาศัยอยู่หลายครอบครัวด้วยกัน ซึ่งเมื่อถึงการประกาศเป็นเขตอุทยานจึงได้อพยพกันลงมาอาศัยอยู่ด้านล่างครับ แล้วในสัปดาห์นี้รายการชมไทยแลนด์ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านมาร่วมติดตามการเดินทาง สู่เขาสมอปูน ในวันที่ 2 ซึ่งวันนี้ เราจะเดินทางไปต่อกันที่ น้ำตกบังเอิญ และจุดสุดท้ายที่น้ำตกเหวอีอ่ำ เรื่องราวแห่งการเดินทางจะเป็นยังไง ขอเชิญร่วมชมพร้อมกันได้เลยครับ
นะครับจากตรงนี้นะครับน้ำตกหินดาดนะครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปที่น้ำตกบังเอิญนะครับ เจอกันครับ
หลังจากที่เราทานอาหารกลางวันจากน้ำตกลานหินดาดแล้ว เราก็เก็บสัมภาระออกเดินทางมุ่งสู่แคมป์ที่ 2 ของเราที่น้ำตกบังเอิญต่อไปครับ ซึ่งเส้นทางเดินทางในช่วงนี้จะเป็นลักษณะของทุ่งหญ้า ซึ่งกว้างสุดลูกหูลูกตา แต่ในระหว่างเดินทางนะครับก็จะมีดอกไม้สวยๆให้เราได้ถ่ายภาพได้แวะชมกันตลอดเส้นทางทีเดียวครับ จากภาพที่เห็นตอนนี้นะครับก็จะเห็น เพื่อนร่วมเดินทางของเราเนี่ยค่อยๆเดินย่องกันไปเรื่อยๆก็เนื่องจากช่วงนี้ฝนตกนะครับดิน ที่เราเดินเนี่ยก็จะเป็นขี้โคลนขี้เลน ให้เลอะเทอะกันตลอดเส้นทาง แต่อุปสรรคแค่นี้ก็เพียงเล็กๆเท่านั้นเองครับ พวกเรายังมุ่งหน้าก้าวเดินกันต่อไปครับ เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลนะครับ จากการได้พูดคุยกับชาวบ้านเนี่ยเราจะเดินกันนะครับประมาณ 3-4 กิโลด้วยกัน ด้วยระยะเวลาไม่เกิน 3 ชั่วโมง เราก็จะถึงแคมป์กันครับ เส้นทางบางช่วงก็มีให้เราได้ปีนป่ายเดินขึ้นบ้าง แต่ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติแห่งการเดินทางครับ
ดันก้นขึ้นมา ไม่ใช่
ดึงไหมมือมา
พี่โกไม่ทันอ่ะ
โกไม่ทันอ่ะ
โกไม่ทันละเสียใจด้วยพลาดตลอดอ่ะพี่
อากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับทำให้เราไม่ร้อนมากนะครับ เจอดอกไม้สวยๆก็แวะถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆครับ จากทุ่งดอกไม้ เราก็มาพักกันที่ จุดที่เรียกกันว่าสะพานเหล็ก ซึ่งจุดเนี้ยจะมีแอ่งน้ำให้เราได้พักผ่อนเล่นน้ำคลายร้อนกันได้ อย่างสนุกสนานทีเดียว
ใหญ่พี่
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดตรงนี้นะครับ เล่นน้ำได้สบายโดดสบายนะครับ ลึกประมาณเท่านี้นะครับตอนนี้
ประกอบฉากเลย
เราก็พักกันแบบ สนุกสนานนะครับ ใครอยากเล่นน้ำก็ลงมาได้นะครับ เขาใหญ่มีที่เที่ยวเยอะนะครับ ตรงนี้ อะไรนะเขาสมอปูนเนี่ย
เราใช้เวลาเล่นน้ำคลายร้อนกันประมาณสัก 15 นาที แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องออกเดินทางกันต่อครับ จากจุดเล่นน้ำที่เรียกว่าสะพานเหล็กนะครับเดินมาไม่ถึง1ชั่วโมง เราก็มาถึงทุ่งสุดท้ายก่อนถึงน้ำตกบังเอิญกันแล้วครับ จุดนี้เรียกว่าทุ่งบังเอิญครับ ลักษณะของทุ่งบังเอิญจากที่เราได้เห็นนะครับ จะเป็นทุ่งหญ้าซึ่ง เป็นทุ่งหญ้าที่กว้างที่สุดนับตั้งแต่เราเดินขึ้นมาที่ เขาสมอปูนแห่งนี้ครับ ซึ่งในตัวทุ่งหญ้าเนี่ยก็จะเห็น พื้นที่ชุ่มน้ำเป็นแอ่งน้ำมากมาย ในระหว่างเส้นทางเดินครับ
ครับนี่ก็เป็นระหว่างทางนะครับจากน้ำตกหินดาดเพื่อจะไปที่น้ำตกบังเอิญนะครับจุดหมายในแคมป์2ของเรานะครับก็จะเป็นทุ่งกว้างๆนะครับแล้วก็มีแหล่งน้ำให้เล่นน้ำนะครับอาบน้ำพอได้ชุ่มกระชุ่มกระชวยนะครับ ชอบมากเลยครับเมื่อกี้ก็เล่นน้ำกันไปนะครับ
หลังจากที่เราผ่านทุ่งบังเอิญมาแล้วนะครับ เราก็เดินเข้าสู่เส้นทางป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับพอพ้นจากป่านี้ เราก็จะถึงจุดแคมป์ของเราที่น้ำตก บังเอิญกันแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยจะมันนี่หมดเลยเอา
อุ้ยพี่ใส่แบบนี้เหรอ
เออ
ก็หนูนึกว่าพี่จะย่างกินเล่น เอา
เปล่าเอาว่าเอามา
อะไรนะเห็ด
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงแคมป์ที่น้ำตกบังเอิญเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ตั้งแคมป์กันนะครับเตรียมประกอบอาหารนะครับเพื่อจะรับประทานในตอนเย็นครับ
เดี๋ยวมีเปลือกไข่ขึ้นมาบนนี้ด้วย
และนี่ก็เป็นบรรยากาศแห่งแคมป์พักแรมในคืนที่ 2 ของเรา ที่น้ำตกบังเอิญนะครับ หลังจากที่เราตั้งแคมป์และเตรียมประกอบอาหารกันแล้ว เราก็แยกย้ายกันไปชมความสวยงามของน้ำตกบังเอิญนะครับ และก็เล่นน้ำอาบน้ำ กันที่นี่เลยครับ ไปชมภาพบรรยากาศต่างๆของน้ำตกบังเอิญกันเลยครับ หลังจากที่เราได้ชื่นชมความงามอาบน้ำ เล่นน้ำกันที่น้ำตกบังเอิญกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่เรามาร่วมรับประทานอาหารเย็นกันครับ ซึ่งเมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะครับเป็นปลาที่ตกได้จากน้ำตก เป็นหน่อไม้ที่เก็บได้ระหว่างทางและกับข้าวที่เราเตรียมมาซึ่งเมนูเพียงแค่นี้กับบรรยากาศดีๆกลางป่า ช่างเป็นอะไรที่มีความสุขจริงๆครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศดีๆยามเย็นนะครับที่เราชมไทยแลนด์ได้เก็บภาพมาฝากทุกท่านครับ ซึ่งคณะของเราก็ได้เดินย้อนกลับไปที่ทุ่งบังเอิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บภาพทุ่งบังเอิญในมุมกว้างและแสงสุดท้ายที่กำลังจะ ลับพ้นขอบฟ้าในเวลานี้